นิทานเรื่องน้ำใจของแก้วโดยเด็กหญิงสุทินา สุรินาเลขที่ 18 ป.5/2 โรงเรียนสาธิตละอออุทิศมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กคนหนึ่งชื่อแก้วเป็นเด็กมีน้ำใจสวัสดีค่ะฉันชื่อแก้ว
นักเรียนเพื่อนในห้องที่ชื่อว่าก้อยขาหักต้องดูแลเพื่อนด้วยนะ
ครับค่ะ พอตอนกลางวันก้อยก็ค่อยๆเดินกลับห้องแล้วจู่ๆก้อยก็ล้มลงโอ๊ยเจ็บจังเลยแก้วก็เลยมาเห็นก็เลยถามว่าเป็นอะไรไหมก้อย หลังจากนั้นแก้วก็พาก้อยไปห้องพยาบาล ก็ดูแลก้อยทำให้ก้อยได้ระมัดระวังโดยที่มีแก้วส่วนเพื่อนคนอื่นไม่สนใจใยดีแก้วกับก้อยเลย เพียงจนก้อยหายดี ก้อย พอก้อยหายดีก้อยก็รีบวิ่งมาหาแก้วก็ก้อยเลยบอกว่า ขอบคุณนะแก้วและแก้วตอบไปว่าไม่เป็นไรจากนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราควรมีน้ำใจกับผู้อื่นไม่เห็นแก่ตัวขอบคุณค่ะ